พูดชื่อวัสดุก่อสร้าง ใครพูดซ้ำ เริ่มที่อัน basic ที่สุดเลยครับ SPC
ลูกบิดครับ
วงกบครับ
ประตูครับ
ปูน
ตะปูครับ
พั่วครับ
บานพับครับ
ประตูครับ ประตูครับ แล้ว
ยาแนว
สายไฟ
เชือก
ค้อน
สว่านครับ
เสาเข็มครับสแตนเลสครับ
เข็มขัดรัดสายไฟ
หิน
ดอกสว่านครับ
กระจก
เหล็กข้ออ้อยครับ
ลูกหนูครับ
สีครับ
ปลั๊กไฟครับ
เอ่อ ไม่รู้ละ
สว่านลอตเตอรี่
แผ่นยิปซัมครับ
กระเบื้องครับ
ไขควงครับ
ค้อนครับ
ค้อน
เลื่อยวงจันทร์ครับ
ทรายครับ
ประแจบล็อกครับ
กาวทาท่อครับ
บันไดครับ
ลูกดิ่งครับ
กาวตะปูครับ
เส้นเอ็นฮะ
เอาทำอะไรวะ
ผู้ชนะทำท่าแบบดีใจมาก